สวัสดีค่ะ นี่ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ ตอนนี้ก็โควิดก็ตรงใหม่นะคะ กำลังระบาด ระบาดเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็เลย เอ่อ ได้มาเดินถ่ายแถวๆนี้นะคะ เพราะว่าจะนั่งรถไฟไปในเมืองก็กลัวนะคะพี่ๆ เพราะว่าในเมืองคนเยอะนะคะ คนเยอะ แต่แถวบ้านที่หนูอยู่มีนิดเดียวนะคะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คนก็จะไม่ค่อยมาก ไม่ค่อยเยอะนะคะ เวลาขึ้นรถไฟทีก็ต้องเบียดกันนะพี่ๆเนาะ ก็กลัวนะกลัว เพราะว่า เรายังมีลูกเล็กนะคะ เรายังมีลูกเล็ก เราต้อง save นะคะ save ตัวเองด้วย save ให้ลูกด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะวันนี้ วันนี้มาดู ฟูจิกันนะคะ ว่าจะเห็นไหม จะเห็นไหมเนาะนะคะวันนี้ นี่มีทางไปด้วยนะคะ แต่กลัว เพราะไม่เคยไปนะทางนี้ นี่ก็แปลงผักนะคะ วันก่อนเห็นชัดมากเลยนะคะ ทำไมวันนี้มองไม่เห็นเนาะ ตามล่าหาภูเขานะภูเขาไฟฟูจิ มีทางลงก็มีนะตรงนู้นนะพี่พี่ ที่กว้างมากๆเลยนะคะตรงนี้ยอมรับเลยว่ากว้างมาก วันนี้ลองเข้าทางนี้ดูไหมพี่ เข้าทางนี้แล้วก็เดี๋ยวเราลอง ถ่ายดูนะคะ ไปค่ะโกโก้ ชอบพูดกับลูกสาวนะโกโก้ สวยมากเลยทำแบบปลูกผักนะพี่จะสวยมากเลย โอ้ กว้างมาก ดูดิ ตรงนี้กว้างมากนะคะ ถ้าสร้างบ้านหรือสร้างแบบ ทำหมู่บ้านได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแบบปกติเนี่ย ถ้าทำแบบอือหือสร้างบ้านหรือสร้างอพาร์ตเมนต์นะหนูว่าได้ห้องเยอะเลยนะคะ ไปค่ะลองค่ะลองดูโกโก้ วันก่อนเห็นชัดมากเลยนะภูเขาไฟอ้าเห็นแล้วไงพี่พี่เห็นไหม ใช่ไหม ใช่แล้วนะใช่ไหมเอ่ยนะหรือว่าก้อนเมฆเนาะ ทุกทีเดินจะเห็นนะชัดเดี๋ยวลองดูค่ะพี่พี่ลองดู สวยมาก สวยเนาะพี่พี่เนาะหนูเห็นหนูยังแบบ สวยจังเนี่ยเครื่องบินบินทุกวันนะพี่พี่ ถ้ากลางคืนถ้ามาเดินกลางคืนก็น่ากลัวอยู่นะ จะเดินลัดของเขาได้ไหมเนาะนะ แปลกจัง ทุกที่เห็นนะคะภูเขาไฟฟูจิ ตรงนั้นคือเป็นรถที่คนเขาทำวันนั้นกันนะคะ ไปค่ะพี่ๆลองดูกัน ลองลัดเลาะนะลัดเลาะ คนก็มาปลูกผักกันนะคะ หัวใหญ่มากเลยวันนั้นที่หนูถ่ายให้พี่ๆดูเนาะ หัวเบ้อเริ่มเลยคือแบบอุ้มกลับบ้านได้เลยนะคะ นี่ นี่น่าจะอะไรกระหล่ำเนาะ กระหล่ำอันนี้โอ้หัวใช่ไหม <laughs> พี่ๆดูหัว นี่ปลูกต่อนะปลูกต่อ โอ้โห เยอะมาก สวยนะ น่ากลัวจัง แอบเดินของเขานะ แอบเดินถ่ายนิดนึง หรือว่าหนูจะขึ้นตรงสะพานดู ภูเขาดี ท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ นะคะวันนี้เราจะลองลัดเลาะ ถ้าขึ้นสะพานก็ต้องหาสะพานลอยขึ้นอีกเนาะ เพราะโซนตรงนี้นะพี่ๆเป็นแบบปลูกผักเต็มไปเลยนะเต็มเต็มมากเต็มเลย หมอ นี่นะบรรยากาศ คืออีกฝั่งก็มีคนปลูกนะแต่ไม่กล้าถ่ายนะ เพราะญี่ปุ่นเขาจะถือเรื่องความ เป็นส่วนตัวเนาะ เราก็ต้องให้เกียรติเขานะคะโอ้พี่ๆแบบ แบบ ถ้าใครมีสวนเนาะเป็นเจ้าของที่นะพี่ๆเอ้ย นี่เก็บเลยนะให้เช่าให้เช่าปลูก ใหญ่แล้วก็เยอะมาก อันนี้ต้นอะไรเนี่ย